สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีเคเรนโซเอ้ยคริปโตเคอเรนซีวันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการสมัครสมาชิกของช่อง Feecrypto นะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็น 3 ระดับได้แก่ระดับ 1 ก็คือการให้กำลังใจ สมาชิกส่วนนี้เนี่ยจะได้สิทธิพิเศษในส่วนของป้ายและ emoji ต่างๆนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ให้กำลังใจผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อนะครับ และกลุ่มที่2นะฮะก็จะเป็นกลุ่มเหาฉลามนั่นเอง ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยผมจะเอาไว้บอกเกี่ยวกับเหรียญ altcoin หรืออัปเดตข้อมูลต่างๆที่ผมมองว่ามันน่าสนใจในช่วงเวลานั้นๆ รวมถึงการอัปเดตเกี่ยวกับจุดเข้าจุดออกของเหรียญ altcoin หรือจุดเข้าซื้อนั่นเองนะครับ ซึ่งผมมองว่าในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยเหรียญไหนที่มันน่าสนใจเนี่ยผมก็จะมาบอกในสมาชิกกลุ่มเหาฉลามนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องได้กำไรทุกเหรียญนะ ผมแค่มองว่ามันน่าที่จะลองเสี่ยงดู เนื่องจากมันมีเหตุผลต่างๆที่มันน่าสนใจนั่นเอง ซึ่งผมไม่ได้บอกว่าผมจะอัพคลิปเยอะหรือจะอัปเดตเหรียญเยอะนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองของผมว่าช่วงเวลานั้นๆในแต่ละเดือนเนี่ยเหรียญไหนหรือข้อมูลส่วนไหนมันน่าสนใจ ผมถึงจะเอามาอัปเดตนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคาดหวังว่าผมจะอัปเดตเยอะอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องคาดหวังนะครับ ซึ่งผมจะอัพเฉพาะมันน่าสนใจเท่านั้นนะครับ และส่วนที่ 3 ก็จะเป็นกลุ่มสายเปย์นะครับ ก็คืออันนี้ไม่มีอะไรพิเศษกว่าอย่างอื่นเลยนะครับ นอกเหนือจากว่าอยากเปย์ให้ผมเพราะผมหล่อนั่นเองนะครับแหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครกลุ่มเหาฉลามหรือการสมัครสมาชิกดีกว่า เนื่องจากมีหลายคนเนี่ยสมัครไม่ค่อยได้ ผมเลยได้มาอัปเดตคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดตามกันเลย ต่อไปครับเพื่อนๆนี่เป็นวิธีสมัครสมาชิกของช่อง Feecrypto นะครับ ซึ่งเพื่อนๆเมื่อเข้ามาอยู่ที่หน้าช่องของผมเนี่ยให้เพื่อนๆไปเลือกที่มุมขวานะครับ ถ้าเข้าในโทรศัพท์นะ หรือถ้าเข้าในคอมก็ให้เลือกคำว่าเกี่ยวกับได้เลยนะครับ เพื่อนๆลองเลือกดูนะ มันจะอยู่ด้านบนของช่องของผมนะครับ ตรงข้างล่างคำว่าติดตามเนี่ยนะครับ จะมีให้เลือกคำว่าหน้าแรก หรือช่องเกี่ยวกับค้นหาอะไรต่างๆเนี่ย ให้เพื่อนๆเลือกคำว่าเกี่ยวกับนะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆเมื่อเลือกคำว่าเกี่ยวกับแล้วเนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆ copy ลิงก์ตรงนี้นะครับ กด copy นะ ถ้าเปิดใน ของโทรศัพท์ของ iOS นะครับ ให้เพื่อนๆ copy ลิงก์นี้แล้วไปเปิดใน Safari นะครับ หรืออาจจะเป็นเบราว์เซอร์อื่นๆก็ได้นะครับ หลังจากนั้นครับเพื่อนๆหน้านี้ก็จะขึ้นมานะครับ ให้เพื่อนๆสมัครสมาชิกก็จะมีให้กำลังใจ แล้วก็อันนี้เป็นสาวกเหาฉลามที่ทุกคน ถามหากันนะครับและนี้ก็เป็นสายเปย์นะ ก็เพื่อนๆสามารถเลือกแล้วก็ให้การสนับสนุนผมได้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจ และดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ